Welcome to TakeKpop จ้าทุกคนต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกจริงๆนะ ตอนนี้ก็สื่อทั่วโลกก็ตีข่าวกันเยอะมาก แอดก็นั่งอ่านเพลินเลยแหละ เป็นเรื่องของน้องลิซ่านั่นเอง หนึ่งใน member ของ Blackpink ได้รับแต่งตั้งให้เป็น Amazing Thailand Ambassador นะ ต้องบอกว่างานนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยต่างก็พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยนะทุกคน โดยเขาบอกว่าการร่วมมือของน้องลิซ่าในฐานะของทูต Amazing Thailand เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการนำเสนอเสน่ห์และความหลากหลายและก็ความมหัศจรรย์ของประเทศไทยด้วยนะ ซึ่งบอกว่าเป็นการนำเสนอแบบมุมมองใหม่ๆเลย และเขามั่นใจว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย ให้มาค้นพบกับความมหัศจรรย์ของประเทศไทยนั่นเองทุกคน ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าลิซ่านั้นคือหนึ่งในสิ่งที่คนไทยภูมิใจที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะทำให้น้องลิซ่าเนี่ยถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษเมื่อรับหน้าที่นี้ คนทั่วไปเนี่ยก็มองว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะดึงดูดคนให้เข้ามาในประเทศไทยได้จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวแหละ ซึ่งการคาดการณ์เนี่ยก็บอกว่าต้องการผู้คนหลัก 10 ล้านคนเลยนะทุกคนในการที่ทำให้เขาเข้ามาในประเทศไทยเนาะซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่านั้นเป็นคนที่โด่งดังจริงๆ แล้วอย่างผู้ติดตามบนอินสตาแกรมเนี่ยก็ทะลุ100 ล้านไปนานแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นน้องเป็นคนที่มีแรงกระเพื่อมใหญ่มากๆ แอดบอกเลยว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นแน่นอน และแคมเปญต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการวางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีการปล่อยส่วนไหนออกมาก่อนนะ ต้องทำเงินให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลแน่นอน และระยะเวลาการร่วมงานเนี่ยตามข้อมูลบอกว่า ความร่วมมือกันเนี่ยจะเกิดขึ้น 1 ปีนะ ซึ่งแน่นอนเขามีการลงนามกับบริษัทการจัดการของลิซ่าด้วย นั่นก็คือบริษัทราวของน้องนั่นเอง จะมีการโฆษณาการถ่ายภาพ แล้วก็มีสินค้าพิเศษ แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่จะเกิดขึ้นเริ่มต้นในเดือนมกราคมด้วยทุกคน งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะ เพราะว่ามีสื่อทั่วโลกเนี่ยตีข่าวออกไปแล้ว เอาเป็นว่ายังไม่ทันเริ่มเรื่องเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจกันเยอะแล้ว ซึ่งแน่นอนแหละสื่อก็มีทั้งสื่อเกาหลี สื่อเมกา สื่อต่างชาตินะ พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเลย แล้วก็บนตอตอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ถูกพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะจริงๆ ซึ่งบอกเลยว่ายังไม่ทันเริ่มอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ไวรัลไปทั่วโลกแล้ว งานนี้บอกเลยว่าน้องลิซ่าเนี่ยต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยได้เยอะมากแน่ๆ แล้วแอดเชื่อเลยว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในสากลโลก และประเทศไทยน่าจะได้เงินจากการลงแรงครั้งนี้จำนวนมากเลยทีเดียวแหละทุกคน และถ้าชอบคลิปแอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้แอดได้นะ ที่นี่คือ TakeKpop จ้า